คือคอ เฮ้ยอันนี้ก็อร่อย
อันไหน ใช่ไหม
แม่ สวัสดีจ้ะ ปีศาจหมู
แรงนะวะ
สวัสดีจ้าวันนี้ทำอะไรกินจ้า
วันนี้
สุดสวย
มาดูค่ะวันนี้มีเมนูยำกุนเชียงค่ะแต่ว่าจะทอดก่อนแล้วก็ ข้าวต้มทรงเครื่องนี่คือน้ำซุป อันนี้คือน้ำซุปข้าวต้มนะคะเราจะทำข้าวต้มแบบนึ่ง แล้วเราก็จะมี ผัดผักบุ้งกินคู่กับข้าวต้มด้วยนะคะ ทำน้ำยำจ้า
ยังไม่ถามเลยค่ะ
<laughs> ไม่ทำง่ายๆลูก
อ๋อ
ใส่พริกใส่มะนาว ชอบรสไหนก็ทำรสนั้น ง่ายไหม ใส่น้ำปลานิดนึง
ครั้งแรกในชีวิต
น้ำยำกุนเชียง
ทำไมสีดูจืดๆสีเบิงแซ่บบ่
สีดูจืดแต่อร่อยมากเลยนะจะบอกให้
แซ่บ
เชียงของเรา
ทำไมเหลือแค่นี้
มีมือขโมยค่ะ
ใครคะนิสัยไม่ดีเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกัน เนาะ
มองไปทำไมมีแต่ผักกุนเชียงมีน้อยเหลือเกิน
ยำกุนเชียงอันน้อยนิดที่มีมือดีมาหยิบกิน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 
เออนิสัยไม่ดีเลยใครมันกินวะกินอะไรทำไมหอมจัง
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียว
ใส่ข้าวต้ม
ใส่ข้าวกระเทียมเจียวใส่ข้าวต้ม
เจียวเองจะได้หอม
อ๋อเข้าใจแล้ว
น้ำมันที่เราเจียวกระเทียมไปเมื่อกี้เราก็อย่าเสียทิ้ง
อย่าเสียที
ผัดผักบุ้งต่อเลยค่ะ ผักบุ้งพริก3 เม็ด ผัดผักบุ้งอร่อยแบบไม่ต้องชิม เพราะเรา ดมกลิ่น
ดมกลิ่น
<laughs> เพราะเราดมกลิ่นเราก็รู้ว่าอร่อย ข้าวต้มเสร็จแล้วหนูเอาไหม
ไม่เอาเอาเลย
เหรอไม่เอานิดนึงนะ
กินข้าวสวย เพราะเป็นคนสวย
ไม่เอานิดนึงก็พอ
นิดหนึ่งเดียว
<laughs> นิดนึงกี่โมงใช่ไหม ขออนุญาต ปลาหมึกก็ไม่เอาเยอะ
ไม่เอาปลาหมึกเยอะแต่เอากุ้งเยอะ
ไม่เอาเยอะ กุ้งก็2 ตัว นี่ อันนี้คือน้ำซุปที่แม่ทำนะลูกมีหมูอยู่ด้วยเนี่ย
เนี่ย
มีหมูด้วยนะ นี่ตักราดเลยค่ะ แม่ไม่อยากได้น้ำเยอะ
โอ้ยขนาดไม่อยากได้น้ำเยอะ
กระเทียมที่แม่เจียวหอมๆแล้วก็ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ไม่ใช่ต้นหอมเลยเนาะ ผักขึ้นช่ายนะลูก มากินข้าวจ้า ขออนุญาตถกส่งนะคะ หอมเลย สีสันได้ไหมไม่ได้แต่อร่อยมากนะบอกเลย
ยังไม่กินเลย เป็นไง
อยากให้หนูได้ชิมอ่ะ
เอาเลยจ้ะ
อร่อยจริง ยำกุนเชียงใส่เข้าไปด้วย บอกเลยว่าอาหารวันนี้
ลด
เลิศเนาะ
เป็นไง โอ้จนปาดน้ำตา
ในฐานะที่คุณเป็นนักชิมมาโดยตลอดคุณชิมให้ฉันหน่อย เอาชิมอะไรแล้วอ่ะ
อ๋อ
ชิมอะไร
ยำกุนเชียง
ปาดอันนี้ยำกุนเชียง ผัดผักบุ้ง แซลมอนดองกุ้งดอง
เลยนะ เลิศเลยล่ะ
เมื่อกี้ข้าวต้มไหนอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้ข้าวต้มไหนอ่ะ
กินแล้วไง ต้องกินกับน้ำ
โอ้โหเขาจะกินผักทุกคน อ้าว ผักหลุดผักหลุด เอาผักเข้าหน่อย โอ้โหตบมือปรบมือตบมือ